สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสิระยังไม่จ่าย1 ล้านลั่นไม่ขอพบลูกนัทหลังอีกฝ่ายจะมาทวงเงินที่สภายันไม่ได้เบี้ยวนายสิระ เจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐแถลงถึงการท้าพิสูจน์ไฮโซลูกนัทนายธนัทธนากิจอำนวยก็ย้ำว่าที่เคยพูดว่าถ้าบอดสนิทให้หาหมอมายืนยันพร้อมใบรับรองแพทย์จะให้เงิน1 ล้านบาทแต่เท่าที่ตนทราบมาจากแหล่งข่าวมีข่าวดีว่าตาของนายธนัทสามารถมองเห็นได้ 15% ตนขอดีใจด้วยหากเป็นเรื่องจริงก็ถือว่าเป็นข่าวดีถือว่าเป็นข่าวดีแต่เมื่อวานนี้ที่นายธนัทไปออกรายการโทรทัศน์ตนจับผิดได้หลายอย่างไปแหกตาตัวเองแหกได้คนเดียวแต่แหกคนอื่นไม่ได้เพราะเห็นว่าจังหวะที่นิ้วเข้าใกล้ดวงตาที่บอดถ้าบอดจริงทำไมตากระพริบและหมอก็ไม่มาพิธีกรก็ใจร้ายไปไหมให้คนตาบอดมาแหกตาตัวเองเพื่ออะไรเพราะเรื่องนี้ต้องให้หมอแหกจะแหกคนทั้งประเทศหรืออย่างไรซึ่งถ้าตาบอดจริงต้องถามแพทย์ว่าจะต้องควักลูกตาออกแล้วนำดวงตาเทียมใส่หรือไม่ทั้งนี้หากพบว่าตาบอดจริงก็ขอแสดงความเสียใจและจะพาไปที่สภากาชาดไทยเพื่อขอบริจาคดวงตาจากผู้มีจิตศรัทธานายสิระยังท้าพิสูจน์ด้วยว่าถ้าแน่จริงวันจันทร์หน้าตนขอวางเงิน1 ล้านบาทให้นายธนัทเอามาเพิ่มอีก10 ล้านบาทนัดที่บ้านได้แต่ไม่ขอที่รัฐสภาไปหาหมอคนกลางจากโรงพยาบาลรัฐบาลตรวจสอบพิสูจน์ดวงตา3 คนแต่ทั้งนี้ก็ไม่ทราบว่าจะมีเงินจำนวน10 ล้านบาทหรือไม่เนื่องจากที่บ้านก็ไม่เอาด้วยและถ้าเป็นข่าวดีไม่บอดสนิทให้นำเงิน10 ล้านบาทไปซื้อข้าวหอมมะลิเพื่อไปแจกคนหลักสี่จตุจักรส่วนที่วันนี้นายธนัทบุกรัฐสภาเพื่อทวงเงิน1 ล้านบาทนั้นไม่ขอเจอคนอย่างนี้กลัวว่าสิ่งที่นำมาจากหมอคนเดียววินิจฉัยถูกหรือไม่ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ